สวัสดีครับเพื่อนครับกลับมาพบกับSUBIN channel อีกครั้งนะครับ วันนี้อยากจะชวนเพื่อนมาปลูกเตรียมต้นตอพุทราป่านะครับ รองรับอีกสัก เดือนสองเดือนข้างหน้าจะเสียบยอดอาพุทรา ไต้หวันเข้าไปนะครับ แดงอินเดีย แล้วก็น้ำอ้อยสิบสองนะครับแล้วก็หยกขาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เตรียมต้นตอที่จะลองเสียบยอด นะครับมาติดตามครับผม แล้วก็เราจะได้ ให้มัน ร่วงสวยก็พอครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่มันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มันเป็น พุทรา ป่านะครับ มันก็ง่ายอยู่แล้ว อันนี้ อันนี้ผมแค่หยอดเม็ด เข้าไปเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องซื้อนะครับ พุทราป่ามีเยอะแยะนะครับเราแค่เก็บ ลูกที่ตกลงมานะครับเราก็มา เพาะมาหยอดเฉยๆไม่ต้องห่วงนะครับเอาถุงอย่างนี้เลยฝังลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องขุดลึกด้วยนะครับผม แค่ตั้งเฉยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่า หน้านี้หน้าหน้าฝนอยู่แล้ว ขนาดผมตั้งเฉยๆมันก็ยังลาดยังแทงออกไปนะครับ แล้วก็เหยียบเลยนะครับเหยียบแน่นๆเลย แค่นี้เองนะครับ ประเภทไม้ป่าป่านี่คือผมบอกให้เลยว่า ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียว ปล่อยถุงมันลอยๆมั่งนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เพื่อนครับก็ผมก็ปลูกเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับผมยังต้องปลูกต่ออีกนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ